เปิดแฟ้มข่าวข่าวเปิดแฟ้มเรื่องเล่าชาว เอส เอ็ม อี พลาดตกเทรนบุญชูกมุทมาโนชเจ้าเก่า รายงาน ขอกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับเรื่องเล่าชาว เอส เอ็ม อี ครับซึ่งผลิตรายการโดยสำนักข่าว เอส เอ็ม อี News Report นะครับรายงานโดยกระผมนายบุญชูกมุทมาโนชลูกพ่อธำรงแม่เฉลียวครับ ก็จะมาพูดคุยกับพี่น้อง เอส เอ็ม อี และก็พี่น้องประชาชนนะครับอะไรที่เป็นข่าวสารต่างๆอะไรที่เป็นผลกระทบกับท่านนะครับเมื่อคลิปที่แล้วนี้นะครับผมได้ เกริ่นเอาไว้ว่าจะมาพูดคุยเกี่ยวกับ เรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ครับซึ่ง ผมก็ให้คำนิยามว่าเป็น อาชญากรทางด้านเศรษฐกิจ ที่น่ากลัวมากครับเพราะว่าในแต่ละปีนั้นนะครับก็จะมีพี่น้องชาวไทยของเราเนี่ย เอาง่ายๆครับ ฆ่าตัวตายหลายคนครับ เป็นร้อยคนครับหรือบางท่านอาจจะอยู่ในภาวะจิตเสื่อมนะครับ ตามที่ผมได้ติดตามข้อมูลข่าวสารมานะครับบางท่านนะครับก็มีเงินก้อนสุดท้าย และที่สำคัญก็คือเป็นข้าราชการบำนาญจะต้องดูแลสามี นะครับที่ป่วยติดเตียงแต่ปรากฏว่า ก็ถูกแก๊ง คอลเซ็นเตอร์ครับได้ทำการ ดูดเอาเงินในบัญชีไปอันนี้มันเป็นเรื่องที่โหดร้ายมากนะครับ เมื่อรวมความเสียหาย ที่จับมัดรวมกันแล้วนะครับน่าจะเกินเป็นหมื่นล้านแล้วล่ะครับ แต่สิ่งที่ควรตระหนักก็คือ เรื่องของเงินของประชาชนที่มาดำรงชีวิตที่ ที่ผมได้นำเรียนไว้นะครับ ขณะนี้นะครับก็ได้มีการหลอกลวงแบบใหม่ ที่อาศัย เอ่อเรื่องราวจริง อาศัยสถานการณ์จริงนะครับเช่นนะครับเรื่องการไปติดต่อ สรรพากรในพื้นที่จังหวัดของท่านครับ ไม่นานกลับมาบ้านก็จะมี แก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรเข้ามาแล้วบอกว่า จะอำนวยความสะดวกให้เกี่ยวกับ เรื่องของการทำนิติกรรมอะไรต่างๆนะครับ อันนี้แหละครับ มันเป็นสมเหตุสมผล ที่ทำให้พี่น้องของเราหลายคนนะครับ ได้หลงเชื่อพร้อมด้วยโปรไฟล์ต่างๆนะครับที่นำมาหลอกลวงนั้น ก็น่าเชื่อถือนะครับอันนี้เป็นเรื่อง ที่หนึ่งครับ อีกรายครับไปติดต่อที่ดินนะครับเพื่อที่จะทำนิติกรรมนะครับไปกด ใบรับบริการนะครับ นั่งรอสักพักหนึ่งครับปรากฏว่ามีไลน์เด้งขึ้นมาว่า ท่านได้มาติดต่อเรื่องนี้ไหม แล้ว ถ้าหากว่าต้องการอยากได้ความสะดวกนะครับก็ให้ กด แอปตัวนี้เข้าไปเพื่อยืนยันที่จะ ทำธุรกรรมนี้ พอกดเข้าไปท่านทราบไหมครับว่า เงินหาย ออกจากบัญชีไป เป็นล้านเลยทีเดียวครับ ผมไม่รู้จะพูดยังไงบางคนนะครับกว่าที่จะสะสมเงินมาได้เป็นล้านเนี่ย ก็ ด้วยความยากลำบากเหลือเกินนะครับ และผมก็ไม่แน่ใจว่าท่านจะเอาเงินก้อนนี้ ไปซื้อที่ดินเพื่ออยู่อาศัยหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจครับก็ไม่ได้ติดตามรู้แต่ว่า สิ่งเหล่านี้มันได้เกิดขึ้นแล้วครับ อีกรายหนึ่งครับ เป็นคนงานของผมเองนะครับซึ่ง ก็ได้ทำงานอยู่ช่วง กลางวันก็ได้ กดเงินนะครับเพื่อที่จะชำระ ค่าไฟฟ้านะครับเป็นไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ พอ ชำระไปประมาณสักห้านาทีครับก็มีไลน์เด้งขึ้นมาว่า คุณ ได้รับเงินคืน ค่ามิเตอร์นะครับเป็นจำนวนหกเดือนด้วยกันเดือนละสามร้อยหรือยังไงเดี๋ยวผมก็จำไม่ได้รู้แต่ว่าได้เงินคืน นะครับแต่ต้องโหลดแอปนะครับ เมื่อโหลดแอปเสร็จปุ๊บก็เขาก็จะถามว่าเบอร์โทรอะไรเขาก็โทรศัพท์เข้ามาครับก็มาพูดคุยว่าจะได้นั้นได้นี้นะได้เงินคืนนะให้รีบดำเนินการเพราะว่าปล่อยล่าช้ามานาน แล้วต้องยืนยันตัวตนนิดนึงงั้นเปิดกล้องดิก็ให้เปิดกล้องเปิดนู่นเปิดนี่แล้วเอาตาเข้าไปใกล้ๆอย่างเงี้ยนะครับ ปรากฏว่า เงิน หายเกลี้ยงทุกบาททุกสตางค์แม้แต่สตางค์เดียว ก็ไม่เหลือครับท่านครับ และอย่าลืมนะครับว่าคนงานเนี่ย เขาไม่ได้มีรายได้อะไรเยอะครับหาเช้ากินเช้าหาค่ำกินค่ำ แล้วมาเจอเหตุการณ์นี้ก็สงสารครับซึมไป หลายวันเลยทีเดียวครับส่วนตัวของผมเองนั้นนะครับก็ เจอหลายรูปแบบครับ ก็พยายามที่จะเอาตัวรอดมาได้ครับแต่ครั้งสุดท้ายเนี่ยก็เกือบตายเหมือนกันแหละครับเพราะว่า อยู่ๆนะครับผมระหว่างที่ผมประชุมอยู่เนี่ยก็มี เบอร์โทรศัพท์เนี่ยขึ้นมาที่ ที่มือถือของผมนะครับแล้วก็มี หมายเลขนะครับเป็นศูนย์สองขึ้นมาทีนี้ระหว่างที่ขึ้นมาเนี่ยผมไม่ได้ปิดเสียงเอาไว้ครับ ผมก็เลยไม่ไม่อยากรับแต่ผมก็เลยไปกดตรงที่ไม่รับนะครับซึ่งซึ่งเป็นจุดที่ไม่รับนะปรากฏว่าโทรศัพท์เนี่ยนะครับมันดึ้ง มันดึ้งเหมือนกับว่ามันทำอะไรไม่ได้เหมือนกับหมุนติ้วติ้วติ้วเลย พอผมเห็นอย่างนี้ก็มองว่า เป็นเรื่องที่ผิดปกติแหละครับ จึงได้จึงได้นะครับหาวิธีที่จะกด แต่ก็กดไม่ได้ครับแต่ก็ตั้งสติได้ว่าเราจะทำยังไงที่จะทำให้ อินเทอร์เน็ตของเราเนี่ยตัดขาดไปก่อนผมก็ใช้วิธีการนะครับกด รูดจากข้างบนลงมาข้างล่างปรากฏว่ามันก็มีข้อมูลที่เราจะกดได้อยู่นะครับ ผมก็ไปกดที่คำว่า ข้อมูลซึ่งเป็นลูกศร สลับกันนะครับเป็นการตัดอินเทอร์เน็ตออก หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บพอตัดอินเทอร์เน็ตออกเสร็จปุ๊บนะครับโทรศัพท์เนี่ยมันก็ กลับมา ใช้ได้นะครับแต่ผมก็ไม่มั่นใจ จึงเข้าไปที่ ปุ่มปิดเปิดครับโดยการ ปิดและเปิดใหม่นะครับผมก็กดไป ปุ๊บนะครับ ปิดและเปิดใหม่พอ เขาเปิดได้มาสักพักหนึ่งผมก็ปิดเครื่องใหม่นะครับ ปิดเครื่องใหม่เลยเพื่อให้แน่ใจว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตเนี่ยมัน มันมันไม่สามารถที่จะ มีแล้วในเครื่องเนี่ยนะครับ ก็ทำให้รอดจากการที่ถูกแฮ็กกันมาเพราะว่า แบบเดียวกันนี้นะครับก็มีเพื่อนๆผมได้ถูกแฮ็กกันออกไปนะครับเรียกว่าเกลี้ยงบัญชีเลยโทรศัพท์เข้ามาแล้ว เหตุการณ์ก็คือว่าเขาจะขึ้นมาว่าโทรศัพท์ มีปัญหาจะต้องอัปเดตข้อมูลกดอัปเดตข้อมูลเข้าไปครับเรียบร้อยเลยนะครับก็ด้วยเหตุนี้ครับ แก๊งคอลเซ็นเตอร์เขามีมาหลายรูปแบบมากนะครับก็เป็นเรื่อง ที่น่ากลัวแต่ที่สำคัญก็ครับก็คือต้องตั้งสติอย่างดีครับว่า เราจะต้องไปปิดนะครับไปปิดสัญญาณอินเทอร์เน็ตก่อนหาวิธีเลยนะครับ ปิดอินเทอร์เน็ตแล้วหลังจากนั้นปุ๊บรีบปิดเครื่องโดยการปิดและเปิดใหม่ พอหลังจากปิดและเปิดใหม่เครื่องเปิดใหม่อีกรอบนึงแล้วปิดเครื่องจริงนะครับอย่างน้อยสักสิบนาทีแล้วจึงจะเปิดขึ้นมานะครับอันนี้ก็น่าจะปลอดภัยในช่วงเวลานั้นนะผมก็รีบไปที่ธนาคาร ก็ใช้เวลาเดินทางไปประมาณสักเกือบสิบห้านาที ก็ใจหายตุ้มๆต่อมๆเลยครับก็ไปถึงธนาคารเสร็จปุ๊บก็รีบไปแจ้งทางเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่เขาก็สอบถามว่าเหตุการณ์เป็นยังไงหนึ่ง สอง สาม สี่หลังจากนั้นเขาก็เข้าดูบัญชีเราก็ปรากฏว่าเงินยังไม่ได้ถูกดูดออกจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์ครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่โชคดีไปครับทีนี้ ผมกลับมานิดหนึ่งครับสาเหตุที่เงินหายออกจากบัญชีเนี่ยเป็นเพราะว่า เรานะครับได้ ได้มีความรู้สึกว่าเงินเนี่ยในแอปพลิเคชันน่ะของแบงก์ต่างๆต้องเราจะมีอยู่แบงก์เดียว นะครับแล้วที่สำคัญก็คือเป็นวิธีการแก้ไขให้ปลอดภัยนะครับก็คือเรื่องของการ ลบแอปทิ้งครับคือผมตอนนี้ ผมไม่ได้ใช้แอปธนาคารครับผมก็จะหันกลับไปใช้บัตร เอ ที เอ็ม หรือ การไปสมัครบัตรเดบิตนะครับในการซื้อของแทนนะครับอันนี้ก็ ปลอดภัยสบายแต่ก็อย่าหลงกลที่จะโอนเงินไปให้เขานะครับอาจจะมีเรื่องราวต่างๆด้วยคืออย่างนี้นะครับเราไม่มีแอปในมือถือถือว่ามันหลอกเราไม่ได้แน่ๆเพราะเงินในมือถือก็ไม่สามารถเชื่อมโยงกับระบบได้เพราะไม่มีแอปมาเป็นตัวเชื่อมนะครับ แต่วิธีที่สองครับท่านครับก็คือ เรื่องของการใช้โทรศัพท์สองเครื่องครับเพราะส่วนใหญ่แล้วผมพูดตรงๆนะครับว่า พี่น้องประชาชนก็ที่ที่ผมได้เห็นนี่ก็คือจะมีโทรศัพท์อยู่คนละสองเครื่องเท่านั้นนะครับก็คืออาจจะเป็นเครื่องเก่าหน่อยสักเครื่องหนึ่งอีกเครื่องหนึ่งก็เป็นเครื่องรุ่นใหม่ ทีนี้ผม เสนออย่างนี้นะครับว่า จะต้องมีสองแอปบัญชีครับ สมมติว่าเครื่องที่หนึ่งนะครับเรามีเงินอยู่ เอ่อ หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน บาทสมมุตินะครับสมมติหนึ่ง หนึ่งพัน บาทเราก็จะเอาเงิน หนึ่งพัน บาทไปอยู่ในเครื่องที่หนึ่ง และเครื่องที่หนึ่งนี้นะครับจะต้อง ไม่ใช้โทรไม่ใช้ไลน์ไม่ใช้อะไรทั้งสิ้นครับคือเราไม่ติดต่อใครเลยไม่รับโทรศัพท์แล้วก็ไม่มีใครรู้เบอร์นี้เลยนะครับเก็บไว้เป็นความลับนะครับไม่ว่าถ้ามีอะไรโทรมาก็ไม่รับไม่รู้นะครับแล้วก็ กดสัญญาณอินเทอร์เน็ตออกนะครับ แล้วเครื่องที่สองครับเป็นเครื่องที่เราใช้งานตามปกติมีไลน์มี Facebook มีอะไรทุกอย่างครบถ้วนครับแล้วก็มีแอปธนาคารอีกแอปหนึ่งสมมุติว่าวันนี้นะครับเราจำเป็นจะต้อง ใช้เงินยี่สิบบาทใช่ไหมครับ เราก็จะโอนเงินจากเครื่องแรกมาเป็นเครื่องที่สอง แค่ยี่สิบบาทเพื่อใช้จ่าย นะครับเท่าที่จำเป็นเท่านั้นเพราะฉะนั้น ถ้าหากว่ามีการ ถูกดูดเงินด้วยวิธีการอะไรก็แล้วแต่ซึ่งมันมีเยอะมากครับ เยอะมากจนบอกไม่ถูก เงินเราก้อนนี้ ก็จะหายไปแค่ยี่สิบบาท แล้วก็ยังมีเงินอีกเก้าร้อยแปดสิบบาท ไว้เดินต่อชีวิตได้ครับ นะครับผมอันนี้ก็เป็นเทคนิคนะครับที่ ผมใช้นะครับแล้วก็มีเพื่อนๆเนี่ยได้เริ่มใช้กันแล้วนะครับดังนั้น นะครับเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์เป็นเรื่องที่ แม่ เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวครับและเป็นอันตรายเป็นอย่างยิ่ง และคนที่ถูกดูดเงินไปแล้ว โอกาสที่จะได้เงินคืนเหมือนงมเข็มในมหาสมุทรนะครับ ดังนั้นนะครับผมว่า แก๊งคอลเซ็นเตอร์เป็น วาระแห่งชาติที่ ภาครัฐที่พวกเราจะต้องเป็นหูเป็นตาให้ข้อมูลกันและก็ต้องช่วยกันอย่างจริงจังเพื่อที่จะ รักษาผลประโยชน์เงินในบัญชีของเราไม่อย่างนั้น เราอาจจะพลาดท่าเสียทีครับถ้ามันมีเงินเยอะๆหายไปส่วนหนึ่งไม่เป็นไรครับแต่ถ้ามันทั้งชีวิต เราจะอยู่กันอย่างไรครับ ก็ขอให้กำลังใจกับทาง ภาครัฐเจ้าหน้าที่ตำรวจและก็เจ้าที่ทุกภาคส่วนครับ ที่ร่วมกันแก้ไขจับกลุ่มนะครับและที่สำคัญก็คือเมื่อจับกลุ่มได้แล้ว ก็โปรดนะครับใช้ กฎหมายอย่าง เคร่งครัดนะครับเพื่อให้เขาได้หลาบจำและก็ได้เป็นเยี่ยงอย่างกับบุคคลอื่นที่จะอยู่ในสายอาชีพนี้ส่วนท่านนะครับที่ หลงผิดไปแล้วเป็น call center ครับกลับตัวนะครับ บาปบุญมีจริง ไม่วันนี้ก็เป็นวันหน้ามาถึงท่านและครอบครัวอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เอส เอ็ม อี News Report นะครับซึ่งเป็นผู้ผลิต รายการ เรื่องเล่าชาว เอส เอ็ม อี นะครับก็ขอลำลาไปก่อนผมบุญชูกมุทมาโนชลูกพ่อธำรงแม่เฉลียว พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เปิดแฟ้มข่าวข่าวเปิดแฟ้มเรื่องเล่าชาว เอส เอ็ม อี พลาดตกเทรนบุญชูกมุทมาโนชเจ้าเก่า รายงาน